ต้องพอดีทางตัวถือบ่ ฮะ
เพราะว่าดินมันสิสูด
เออดินมันสิสูด
เดี๋ยวว่ามันใส่แต่หลายของมัน
มันก็ใส่เต็มแล้วเนาะตาเนาะ ฮะ
ก็อัดบ้านเนาะ
งานเหมามันดีกว่างานอันนี้อยู่ดอกนึงว่า ดีกว่างานรถว่าบ่
มันก็อะไรไปเหมาเด้อ
เออ
นี่ไปจำไม่คู่ก่อน
ดำไม่โคพร้อมบ่ ตา ตานี่เด้อโดนัท
ก็คือว่าแล้วมันนำ
เอาหยัง
ก็บ่คูนำ
เอามาตัวครัว อยู่หันอยู่ท้องรถนั่น ฮะ
ก็บ่คูมาจังเนาะ
เอาครูมาแล้วเนาะ แต่ครัวนั่นเด้ ครูหิวน้ำนั่น ได้บ่ เออคอยสินับหลุมให้เขาเนี่ยตรงนี้ครับสุดรอ ถือบัวต้าตั้งขึ้นตั้งขึ้นเลยเนาะ
ไปพูดละ
สุดรอตั้งอย่างนี้ได้ลูกเด้อนี่เอาไว้ตรงข้างๆนี่ เขาขุดไว้เป็นหลุมอย่างนี้น่ะนะแต่ไม่ต้องตั้งหลุมตั้งตรงนั้นแหละถูกแล้วครับ
ลงนาเลยก็ได้
เออ